ทอยนะคะ วันนี้จะมา รีวิวรถสปอร์ตนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็น Ferrari หรือ Lamborghini นะคะ ผู้สันทัดมาถอยออกไปเลยค่ะ คันนี้นะคะ เดี๋ยวดูรอบๆคันหน่อยค่ะ รอบๆคันก่อนนะ มีไฟตรงนี้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ประตูนะคะ นี่ค่ะ ประตูเปิดได้นะคะ ประตูปีกนกค่ะ ไฮโซเท่นะคะ ปิดก่อน จึ๊ก นี่นะคะ ตรงนี้เป็นที่ชาร์จนะคะ รูตรงนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ชาร์จให้ลูกตรงนี้นะคะ ค่ะ ทีนี้เอ๊ะแล้วเราจะสตาร์ทยังไงดีนะคะ นี่ค่ะเป็นปุ่มสตาร์ทสีแดงๆนี่นะคะ กดไปข้างหน้าจึ๊กนะคะ นี่ค่ะ ไฟท้ายสวยค่ะ ค่ะ ไฟหน้าก็สวยนะคะ มีไฟหน้าด้วย นี่ค่ะ สมมุติว่าทีนี้สตาร์ทรถเสร็จแล้วแล้วเราจะขับเคลื่อนอย่างไร เราต้องกดสีเขียวนะคะ ถ้าไม่กดสีเขียวตรงนี้มันไม่ไปนะคะ กดสีเขียวแล้วเดินหน้านะคะ อันนี้คือเดินหน้าแล้วก็เหยียบนะคะ นี่ค่ะ ถ้าจะถอยหลังนี่ค่ะ ดันมาข้างหลังนะคะ เหยียบอีกทีค่ะ ถอยหลังค่ะ ตอนนี้เป็น2มอเตอร์นะคะ แรงค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณลูกยังขับไม่เป็น หรือว่าคุณพ่อคุณแม่เป็นห่วง คุณลูกกลัวจะขับเร็วไปซิ่งไปก็มีรีโมทนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่เป็นคนบังคับให้นะคะ ค่ะ ประตูเปิดได้ แล้วก็เสียงนี่ค่ะ เสียงแตรค่ะ พร้อมไฟหน้า นี่นะคะ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ แรงเร้าใจค่ะ ค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ เชิญได้ที่ พีที ทอยเลยนะคะ เยื้องๆกับตลาดหางดงนะคะ ตรงข้ามโลตัสเอ็กซ์เพรสพอดีเลยนะคะ โทรศัพท์เข้ามาถามกันก่อนก็ได้นะคะ 085 นะคะ 8702198 ค่ะ